อันนี้มาดูเรื่องของการร้องขอความเป็นธรรมลูกบ้านของโครงการเคหะนวมินทร์ค่ะเขารวมตัวกันนะคะบอกว่าเนี่ยมีบริษัทเอกชนที่ดูแลโครงการเนี่ยมาเก็บค่าน้ำค่าไฟเก็บค่าเช่าอะไรอีกทั้งๆที่บริษัทนี้ได้หมดสัญญาในการบริหารกับทางการเคหะแห่งชาติไปแล้วฉะไหนจึงมาเก็บเงินพวกเขาได้อีกเป็นข้อสงสัยเอามาดูเรื่องนี้กันค่ะ ผู้เช่าอาศัยโครงการเคหะชุมชนนวมินทร์ซอยนวมินทร์หนึ่งสามเก้าเขตบึงกุ่มกรุงเทพนะคะรวมตัวกันเป็นร้อยคนเลยค่ะร้องขอความเป็นธรรมหลังถูกบริษัท อาร์ ที Property ที่เป็นบริษัทเอกชนที่มีหน้าที่ดูแลบริหารโครงการเนี่ยส่งใบแจ้งหนี้มาให้กับลูกบ้านต้องชำระค่าเช่าเดือนเมษาพฤษภามิถุนาให้กับบริษัทนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีจำนวนห้องพักถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าห้องนี่ถ้าไม่ชำระนี่นะเดี๋ยวเขาจะตัดน้ำตัดไฟนะในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ ทีนี้ทางบริษัท อาร์ ที Property เนี่ยเขาบอกว่า ชาวบ้านบอกว่าได้หมดสัญญาเป็นผู้เช่าบริหารกับการเคหะแห่งชาติไปแล้วตั้งแต่ปี หกหนึ่ง แต่ยังมาดำเนินการเรียกเก็บค่าเช่าค่าไฟค่าน้ำเหมือนเดิมกับผู้พักอาศัย หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าห้องนะคะซึ่งได้หมดสัญญาเช่ากับบริษัท อาร์ ที Property ดังกล่าวไปแล้วและก็ได้ทำสัญญาเช่าใหม่กับการเคหะแห่งชาติที่เข้ามาดูแลรับผิดชอบซึ่งก็เก็บค่าเช่าเมื่อเมษายนที่ผ่านมาไปแล้วด้วย ลูกบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยจ่ายค่าน้ำค่าเช่าเดือนพฤษภามิถุนากับการเคหะแห่งชาติไปแล้วเมษายนการเคหะแห่งชาติก็ไม่ประกาศเก็บค่าเช่าเพราะว่าจะช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า นะคะส่วนค่าไฟลูกบ้านเขาบอกว่าเขาก็จ่ายโดยตรงกับการไฟฟ้านครหลวงมาแล้วนะคะก็เลยออกมาประท้วงว่าบริษัทเนี่ยเอาเปรียบผู้พักอาศัยนะคะเก็บแล้วเก็บอีกอ้าวนะเกิดความสับสนเดือดร้อน นายประดิษฐ์ต้นจานค่ะเป็นตัวแทนผู้เช่าพักอาศัยโครงการเคหะชุมชนนวมินทร์เนี่ยเขาเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าบ้านตัวเองเนี่ยนะคะได้หมดสัญญาที่ทำกับบริษัท อาร์ ที Property ที่เป็นผู้เช่าบริหารโครงการตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะและก็ได้ทำสัญญากับการเคหะแห่งชาติเป็นผู้ดูแลตั้งแต่เมษายนแล้วแต่ปรากฏว่ามีบิลแจ้งหนี้มาก็เลยสับสนเพราะว่าก็จ่ายให้เคหะไปแล้วไงคะแต่ทำไมต้องจ่ายให้กับบริษัทอีกเนี่ยค่ะก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันค่ะ
พวกเราออกมาอย่างนี้เพราะพวกเราถูกตัดไฟนะครับถูกตัดไฟ แล้วก็ถูกส่งจดหมายทวงหนี้ คืออันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ทวงหนี้ตั้งแต่เดือนเมษา เดือนห้าและเดือนหกครับบริษัทน่ะไม่ควรไม่ไม่ควรส่งจดหมายอย่างนี้กับเรานะครับผม เพราะว่ามันเป็นความทุกข์ใจของประชาชนในยามนี้ และที่ที่สำคัญผู้บริหารของบริษัท เคยรับปากเคยพูดนะครับ เคยแถลงข่าวว่าจะไม่ทำให้พวกเราเดือดร้อนแต่ตอนนี้เขาได้ทำให้พวกเราเดือดร้อนนะครับ เราจึงออกมารวมตัวกันในวันนี้ครับผมเพื่อปกป้องสิทธิ์ของเราเองนะครับ ทุกคนบางห้องนะครับที่โดนตัดไฟที่ผ่านมามีลูกเล็กเด็กแดงนะครับมีคนแก่แล้วทุกวันนี้นักเรียนก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนลูกหลานก็ยังอยู่ในห้องนะ เรา คิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากตรงนี้
ขณะเดียวกันทีมข่าวก็สอบถามไปยังนายเรืองยศวันโพนทองเป็นประธานกรรมการบริษัท อาร์ ที Property and Development จำกัดเนี่ยนะคะถึงเรื่องที่เกิดขึ้นก็ให้สัมภาษณ์ว่าทางบริษัทเนี่ยอยากจะให้ผู้ที่พักอาศัยที่ได้รับบิลแจ้งค่าเช่าที่ชำระกับการเคหะโดยตรงเนี่ยมาแจ้งกับบริษัทเพื่อจะได้ลงข้อมูลว่าจ่ายกับเคหะแห่งชาติแล้วนะอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะหากใครเปลี่ยนสัญญาไปทำสัญญากับการเคหะก็มาแจ้งจะได้ข้อมูลตรงกันไม่ทำให้เกิดความสับสนหรือปัญหาเหมือนกับว่ามีปัญหาด้านข้อมูลเนี่ยค่ะส่วนกรณีที่ทางบริษัทหมดสัญญาเป็นผู้บริหารโครงการตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วทำไมยังมาบริหารเก็บค่าเช่าอยู่นะคะทางบริษัทเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเรื่องการต่อสัญญาว่าใครจะเป็นผู้มาดูแลต่อเนี่ยตอนนี้เขาก็มีปัญหากับทางการเคหะแห่งชาติเหมือนกันคือยังฟ้องร้องกันอยู่ค่ะเรื่องอยู่ในชั้นศาลเพราะว่าก่อนหน้านี้บริษัทก็อ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการต่อสัญญาก็เลยเกิดการฟ้องร้องนะตอนนี้รอศาลพิจารณาค่ะตัวเองก็ยังทำหน้าที่บริหารดูแลเหมือนเดิมเพราะว่ายังมีผู้อาศัยที่ต่อสัญญากับทางบริษัทค่ะอ้าว
จงมาเขียนคำร้องเถอะครับบริษัท ไม่ได้ทำอะไรท่านนะครับ แม้แต่ท่านสับสน ไปชำระค่าเช่าที่การเคหะ ก็เอาหลักฐานมาว่าท่านได้ชำระแล้วเราก็ไม่ไปแตะต้องท่านนะครับ แม้แต่เดือนเมษาที่การเคหะประกาศบอกว่า ไม่เก็บค่าเช่า เราก็ไม่ได้ติดใจนะครับ เราก็จะ มีหลักฐานว่าไปทำสัญญาแล้วแล้วก็ยังเป็นลูกค้าของเราแล้วเรายังบริการอยู่เหมือนเดิม หก หกหนึ่งแล้วเนี่ย การเคหะอนุมัติให้เราต่อสัญญา พออนุมัติต่อสัญญาแล้วกำหนดเงื่อนไขขึ้นมาเพิ่มเติม จากปกติที่เคยปฏิบัติก็คือให้เราหาหลักทรัพย์ มาวางค้ำประกัน ใหม่ ซึ่งหลักทรัพย์ค้ำประกันเดิมยังคงอยู่ เรามองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะมาตั้งเงื่อนไขเพิ่มเติมเข้ามา
ด้านนายเทพฤทธิ์ฤทธินรงค์ผู้ช่วยผู้ว่าการเคหะแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่ไปรับฟังปัญหาของชาวบ้านนะคะก็ให้ข้อมูลว่า ในส่วนของการเคหะแห่งชาติก่อนหน้านี้เนี่ยที่การเคหะมาดูแลเนี่ยนะคะตั้งแต่บริษัท อาร์ ที Property หมดสัญญาสิ้นสุดลงเนี่ยนะคะคือบริษัทเนี่ยไม่ได้ส่งมอบให้อ่ะคือยังไม่ได้ส่งมอบงานให้การเคหะเลยเพราะว่าบริษัทเขาอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องก็เลยยังค้างเติ่งอยู่นะคะเป็นข้อกฎหมายเนี่ยนะคะที่ต้องรอบทสรุปกันอยู่ส่วนผู้ที่พักอาศัยเนี่ยที่เดือดร้อนเนี่ยนะคะเดี๋ยวการเคหะจะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพื่อให้ลูกบ้านได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับลูกบ้านเนอะเป็นความขัดแย้งระหว่างการเคหะแห่งชาติกับทางบริษัท อาร์ ที Property ค่ะ
คือจริงๆแล้วสัญญาก็หมดตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับเราก็พยายามที่จะเออเข้ามาบริหารต่อนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่มีการส่งมอบนะครับ นะจนประมาณเมื่อเดือนมีนานะครับเราก็ให้ชาวบ้านเนี่ยมายืนยันสิทธิ์กับเราแล้วก็สัญญาก็ทำเมื่อเดือนเอ่อ เมษานะครับในเดือนเมษาเนี่ยเราเข้ามาดูแลประชาชนคนที่ทำสัญญาการแข่งชาติเนี่ยเราก็ให้อยู่ฟรีหนึ่งเดือนคือตอนตอนนี้เองนะหลังจากลูกบ้านมาทำยาเราเองเราเข้ามาดูแลแล้วแต่ว่าเราอาจจะยังทำได้ไม่เต็มที่เนื่องจากมีการกัดฝังกับทางบริษัทอยู่คือเขาก็จะอ้างอย่างเดียวว่าเออขั้นตอนอยู่ในกระบวนการศาลแล้วก็เขายังไม่ส่งมอบให้ นะครับซึ่งอย่างนี้มันไม่ได้รับความเป็นธรรมสำหรับลูกบ้านซึ่งเหมือนว่าเอาลูกบ้านมาเป็นตัวประกัน
โอ้นะคะผลกระทบก็ไปตกอยู่ที่ลูกบ้านตาดำๆเนี่ยนะขณะเดียวกันค่ะวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะตัวแทนผู้พักอาศัยเขาเดินทางไปที่การเคหะแห่งชาติสำนักงานใหญ่เลยนะคะก็ไปยื่นหนังสือถึงนายทวีพงษ์วิชัยดิษฐ์ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติเพื่อขอให้การเคหะแห่งชาติเนี่ยเร่งดำเนินการเข้าครอบครองบริหารดูแลปกป้องคุ้มครองลูกบ้านโดยเร็วเพราะว่าเดือดร้อนจริงๆการเคหะแห่งชาติก็มีนโยบายในการรับคืนอาคารเช่าให้เอกชนเช่าเหมาในกรณีเอกชนหมดสัญญากลับมาบริหารเองค่ะเพื่อจะช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ยนะคะคือให้อยู่ในที่อาศัยที่อัตราเช่าถูกลงสามารถช่วยเหลือประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า ได้แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนกันได้อ่ะเรื่องนี้ก็ขอให้ได้ข้อยุติโดยเร็วนะคะดูเหมือนว่าวันนี้ก็จะมีความเคลื่อนไหวเพราะว่า เก้าโมงครึ่งนะคะชาวบ้านเขาก็จะไปยื่นหนังสือที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมค่ะอ่ะขอให้ ได้บทสรุปนะคะแล้วก็ที่สุดแล้วเนี่ยคือชีวิตความเป็นอยู่ของคนในช่วงนี้เนี่ยลำบากจากโควิดอยู่แล้วก็อย่ามาซ้ำเติมกันด้วยเรื่องข้อมูลที่สับสนนะคะในเรื่องการเช่าที่พักอาศัยกันแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวติดตามกันต่อไปค่ะ